สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันในรายการนะผมพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับผมใน อี พี ที่ หกสิบห้า แล้วนะครับเนาะวันนี้ผมจะมาเปิดในราคาเดียวเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางของสะสมนะพระบ้านสวยๆเดิมๆนะครับหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะผมในสายตรงนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผม มีทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการนะครับพี่ๆลองเลือกลองดูลองชมกันได้ครับหากสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับรายการที่หนึ่งจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับเนาะเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับเนาะพระบ้านนี้แกเก็บสะสมไว้อย่างดีเลยนะครับ พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับผิวเดิมๆเลยครับในรายการนี้เปิดที่ราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะผมเปิดในราคาห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ลองชอบพี่ๆท่านใดชอบก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ครับเนาะ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผม เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับผม วัดตาหารไร่จังหวัดระยองนะครับ หากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะพระเครื่องสวยๆเครื่องรางสวยๆนะครับ ติดตามได้ที่ช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้เวลาหกโมงเช้าของทุกวันนะครับในรายการที่สองเนี่ยก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับเนาะพระสมเด็จนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับในรายการนี้ก็ขอเปิดที่ราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับเนาะพี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม อี พี ที่หกสิบห้านี้นะครับ พี่ๆท่านใดตาไวตาดีก็ ทักมาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดตรงด้านล่างนี้นะครับเนาะหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับใครทักมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเนาะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะผมที่ติดตามทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้โดยตลอดมานะครับจนโดนเดินทางมาที่ อี พี ที่หกสิบห้าแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับผมจะพยายามหาพระสวยๆพระบ้านเก่าๆเดิมๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆเรื่อยๆนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะอันนี้เป็นรายการที่สองนะครับผมพระสมเด็จนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามนะครับผมในรายการที่สามจะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับ นี่นะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะผมผิวเดิมๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะครับ ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ ลองเลือกลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับหากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับสวยมากเลยนะผมในรายการที่สามนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจหลายรายการนะผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะมีราคาพิเศษให้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆไม่ควรพลาดกันนะครับเนาะ ในรายการที่สามนี้นะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมในรายการที่สี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่ผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับผมจะพยายาม ลงกล้องให้พี่ๆดูทุกมุมเลยนะครับผม รายการนี้ก็ห้าร้อยบาทครับ ลองเลือกลองดูลองชมกันได้ครับ สำหรับรายการที่สี่นี่นะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อเดิมพุทธสโรนะครับด้านหลังจะเป็นเดี๋ยวผมจะลองให้พี่ๆดูนะครับผมจะเป็นหลังหลวงหลวงพ่อพรหมนะครับสวยนะครับผมเหรียญนี้นะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะกรอบเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมหลังหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะในรายการที่สี่นี้นะครับ ลองชมให้ชอบใจนะครับพี่ๆจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ในรายเอ่อใน อี พี นี้นะครับผมผมเปิดอยู่ที่ราคาเดียวนะผมห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับ หากกล้องสั่นยังไงผมขอขออภัยด้วยนะครับผม พอดีว่าเปลี่ยนสถานที่ถ่ายใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ห้านะครับเนาะรายการที่ห้าจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทรงเม่นหรือว่าทรงปลานะครับพี่ๆ พี่ๆลองดูลองชมได้นะครับผมหากสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผมใน อี พี ที่หกสิบห้านี้นะครับเนาะ สวยมากเลยนะผมในรายการที่ห้านี้นะครับหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงเม่นนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับเนาะจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกนะครับในรายการที่หกนี่จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมในรายการที่หกนี้นะครับราคาเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะผมห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ รุ่นอุดมสมพรนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับเนาะ ลองดูลองชมให้ชอบใจได้เลยนะครับผม มีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับพี่ๆลองทักเข้ามาดูกันได้นะครับผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับเนาะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นสองครับ สวยไม่แพ้กันนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับคุณท่าน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ผมจะพยายามลงกล้องให้ดูทุกมุมนะครับ เพื่อให้พี่ๆหรือว่าคุณท่านทุกคนนะครับผมได้พิจารณากันนะครับผมว่าอยากเช่าอยากเช่าหากับผมนะครับ ผมจะส่งของทุกวันนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสนใจสอบถามได้เลยนะครับ นี่มันจะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดนะครับผมจะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนาะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ เจ้าของบ้านนี้แกชอบสะสมพระที่อยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่นะครับผมพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ พิธีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ พี่ๆได้ที่ท่านใดที่ได้ไปแล้วนะครับผมก็สามารถ นำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับเนาะเพราะมาพร้อมกรอบแบบนี้แล้วนะครับ ผมได้มาพระมาสภาพไหนนะครับผมนำแบ่งปันพี่ๆในสภาพนั้นนะครับผม พระบ้านเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับ โดยช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้นะครับเนาะ อี พี ที่หกสิบห้านะครับผมฝากพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับ หากชมแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามกันด้วยนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นรายการที่แปดนะครับผมห้าร้อยบาททุกรายการนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมในรายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเอาเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หากดูในคลิปวิดีโอนี้เราไม่ชัดนะครับก็ทักมาสอบถามดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมลงกล้องยากมากนะครับผมในถ้าเป็นพระที่อยู่ในกรอบนะครับแต่ผมก็จะพยายาม ลงให้พี่ๆดูกันชัดๆนะครับเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณากันดูได้เลยนะครับผม พอสนใจจริงๆก็จะ ส่งให้เลยนะผมส่งภาพเพิ่มเติมให้ชมใน ไลน์ แอดนะครับเนาะอันนี้จะเป็นรายการที่เก้านะครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ หากมีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐในรายการที่เก้านี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะผมห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบกันก่อนได้เลยนะครับผม จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดนะครับหรือว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับเนาะและรายการที่สิบนี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับเนาะผิวเดิมๆเลยนะครับ ลองดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ หากกล้องสั่นนะผมขออภัยด้วยนะพอดีมือผมไปโดนนะครับเนาะ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเดิมแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับเนาะเจ้าของเดิมแกชอบเลี่ยมเก็บไว้นะครับพี่ๆนะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้นะครับ ผมจะพยายามนำพระเครื่องสวยๆเครื่องรางสวยๆนะครับผมพระบ้านแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ นี่จะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะครับผมพระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆผิวเดิมนะครับ ชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับเนาะหากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมเนาะ สวยมากเลยนะในรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับ เหรียญพระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองนะครับในรายการที่สิบสองนี้ก็จะเป็นอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่กรุณาให้ข้อมูลกับกระผมคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมในรายการที่สิบสองนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับเนาะ องค์ไหนที่ผมไม่ทราบผมก็จะแจ้งจะเรียนพี่ๆโดยตรงเลยนะครับผมว่าไม่ทราบนะครับ ในรายการที่สิบสองนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ในใน อี พี นี้จะราคาห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่ๆสวยมากเลยนะครับผมในรายการที่ที่สิบสองนี้นะครับผิวเดิมๆเลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสามนี่ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์คมชัดเลยนะครับพี่ๆสภาพเดิมๆเลยนะครับ ใน อี พี นี้ราคาห้าร้อยบาททุกรายการนะครับเนาะ หากชมแล้วชอบใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งเป็นหมายเลข มุมด้านบนซ้ายมือนะครับผม ว่าสนใจใน อี พี ที่หกสิบห้าในรายการที่สิบสามนี้นะครับผมอันนี้ผมสมมุติให้นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจเป็นรายการอื่นๆก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมก่อนนะครับเพื่อให้พี่ๆได้ดูก่อนนะครับผมแล้วก็ ถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถแจ้งที่อยู่มาได้เลยนะครับในรายการถัดมาก็จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหมือนกันนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม องค์ลงรักแบบนี้เลยนะครับ ผิวเดิมนะครับผม ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับเนาะใน อี พี ที่หกสิบห้านี้นะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม สวยเดิมเลยนะครับผมในรายการที่สิบสี่นี้นะครับเนาะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบห้านี่ก็จะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับผมหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับด้านหลังก็จะมีตะกรุดหนึ่งดอกนะผมตะกรุดทองหนึ่งดอกนะครับผม พี่ๆลองชมด้านหน้ากันดูก่อนได้นะครับ กะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับผม ราหูอมจันทร์นะครับผมหนุนดวงหนุนโชคลาภนะครับ ผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆไม่ควรรอช้านะครับ หากดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับในรายการที่สิบหกนี่ก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหรือเปล่านะครับเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมผมหากพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับ ผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับเนาะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมทุกรายการนะครับเนาะหากสนใจหลายรายการนะผมมีให้มีราคาพิเศษให้นะครับ ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับเนาะ เบี้ยแก้นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับนอกในรายการที่สิบหกนี้นะครับดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับพี่ๆ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเนาะ ในรายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยันสี่นะครับอยู่ในกรอบพลาสติก เลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับเนาะ ลองดูได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมผมไม่อยากให้พี่ๆพลาดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับผมใน อี พี ที่หกสิบห้านี้นะครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพื่อให้จะมีข้อความแจ้งเตือนนะครับผมเวลาผมลงคลิปนะครับ แล้วก็จะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมได้นำพระเครื่องสวยๆพระบ้านสวยๆเดิมๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับ หลังยันสี่ผิวเดิมนะครับ สวยมากเลยนะครับในรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมในรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับ ในรายการที่สิบแปดนี่จะเป็นเครื่องรางนะผมเครื่องรางนะครับ เสือนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อปานหรือเปล่านะครับผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับเนาะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับห้าร้อยบาททุกรายการนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจหลายรายการนะผมราคาสามารถคุยได้นะครับ จะส่งฟรีเลยนะครับผมไม่มีเก็บค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในรายการถัดมาก็จะเป็น เสือเหมือนกันนะครับผมเสือเหมือนกันนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับเนาะเสือทั้งสองรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ นี่นะครับผม ผมจะพยายามให้ ลงกล้องให้พี่ๆดูทุกมุมนะครับผม เพื่อให้พี่ๆได้พิจารณานะครับเนาะ รูปภาพเพิ่มเติมก็พี่ๆสามารถทักมาสอบถามได้นะครับแต่ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะชัด ที่สุดแล้วนะครับ ในรายการถัดมานะครับผมจะเป็นยี่รายการที่ยี่สิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางเหมือนกันนะครับเนาะ เสืออยู่บนกระเช้านะครับผมนี่นะครับผมกระเช้าเงินนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการที่ยี่สิบนี่ก็ราคาแบ่งปัน เท่ากันกับรายการก่อนๆหน้านี้นะครับเนาะ ห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ลองเลือกลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม หากสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับเนาะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเนาะ ในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็น เหรียญรวงข้าวหลวงพ่อยิดนะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับผมเหรียญรวงข้าวหลวงพ่อยิดนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะ ลองชมให้ชอบนะครับหากชอบจริงๆพี่ๆสามารถสั่งบูชาจากทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนี้ได้เลยนะครับจะส่งฟรีนะครับผมพี่ๆรอรับได้เลยนะครับเนาะภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการของไปรษณีย์นะครับ ส่งทุกวันนะครับผม นี่นะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับในรายการที่ยี่สิบสองนี่ก็จะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระนาคปรก ของหลวงพ่ออะไรนะครับหรือว่าเป็นพระกุนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเนาะ พอดีผมไปเช่าแล้วได้มาด้วยนะครับ ราคาห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆลองเลือกลองดูลองชมกันได้เลยนะครับสนใจรายการไหนใน อี พี นี้ไม่หรือหรือว่าเป็น อี พี ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่นะครับผม ถ้าองค์ไหนมีผมก็จะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับผมพร้อมกับราคานะครับเนาะ นี่จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับผม ในรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับเนาะ รายการที่ ยี่สิบสาม นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมปี สองห้าหนึ่งสอง นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณเลยนะครับ พร้อมกับรอยจานหลวงพ่อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมสวยมากเลยนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับเนาะ ลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับ หากชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับผมโทรมาถ้าพี่ๆท่านใดสะดวกก็โทรมาได้นะครับ หรือจะให้เป็นผม เอ่อ ลองโทรมาก่อนแล้วก็ให้ผมโทรกลับแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อไม่ให้เปลืองเงินพี่ๆนะครับผม นี่เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผม หลวงพ่อทวดนะครับผม อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ นี่นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ห้าร้อย บาททุกรายการนะครับเนาะใน อี พี นี้นะครับ แต่ละรายการก็จะ สีหรือว่าสภาพเดิมๆเหมือนในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเนาะผมจะพยายามถ่ายมาให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ เพื่อให้พี่ๆได้พิจารณาได้ลองดูลองชมกันนะครับในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับผม รายการที่ ยี่สิบห้า นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะผมวัดช้างให้นะครับ รุ่นเรือนสมณศักดิ์นะครับเนาะ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ ผมกรอบเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมรุ่นเรือนสมณศักดิ์ปี สองห้าศูนย์แปด นะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะ หลวงพ่อทวดนะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ก็จะชัดเท่าที่จะชัดได้แล้วนะครับเนาะ พี่ๆลองหยุดสต็อปแล้วก็ดูในจุดที่พี่ๆอยากดูได้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะครับ ในรายการที่ ยี่สิบหก นี่ก็จะเป็นสิงห์สาลิกาตาแดงนะครับผม นี่นะครับผม สิงห์สาลิกาตาแดงนะครับ สวยนะครับผมในรายการนี้นะครับ ลองดูได้เลยนะครับเนาะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ห้าร้อย บาททุกรายการนะครับผมใน อี พี ที่ หกสิบห้า นี้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสองรายการแล้วนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหนุมานหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผมหนุมานนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวยเดิมเลยนะครับนอกในรายการนี้นะครับ ห้าร้อย บาททุกรายการนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับสนใจหลายรายการนะครับผมทักมาก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ในรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับเนาะ ลองเลือกลองดูลองชมกันได้นะครับหากสนใจก็แจ้งเป็นหมายเลขด้านบนซ้ายมือนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น อี พี นะครับเนาะ อันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผมในรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับผมจะเป็นรูปเกจิคณาจารย์นะครับ นี่นะครับผมรูปเกจิคณาจารย์นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ รูปเกจิคณาจารย์ในรายการที่ยี่สิบแปดนี้นะครับผม ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระบ้านของเก่าเก็บนะครับเครื่องรางของสะสมนะครับเนาะหากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในเบอร์สายตรงก็ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ